นะครับ ขบวน260ครับมาในเวลา 7:18 นาทีนะครับ รอบเช้านะครับ โอ้โห เสียงท่อก็ดัง นั่นตำรวจจับให้ อุ้ยนี่วันเสาร์นะอันซ่อมหน้าดำครับมาครับ
เอก เรือถ่ายสวยเลยครับ
นะครับ
เลย ไม่ใช่รถไฟหรอก
อันซ่อมนะครับอันตรอม
ถ้ามีคนเยอะกว่านี้นะ
4307นะ พร้อมบริษัทสีแดงไปเลยนะครับ425ก็จะมาประมาณ8 โมง 9 โมงครับไม่แน่ก็ตามหลัก27ครับไปแล้วครับ
เนี่ย
นะครับ
คนว่าจะไปไหมทางนู้นไปหมดแล้ว
ขบวน909นะครับ 9:41 นาทีนะครับ
ไป
ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางน้ำตกครับมาครับ เฮ้ย เฉียวหัวไปเลยครับ รถดีเซลรางครับมาแล้ว ครับ รถดีเซลรางครับมาดูคันนำครับ1110ครับคันนำ คันท้าย1119ครับ นี่ขึ้นแล้วครับ ไปแล้วนะครับ909นะครับเดี๋ยวตามด้วย257นะประมาณ10 โมงกว่านะครับ ครับ ต่อนะครับ ที่ขบวน257นะครับ 10:26 นาทีนะครับต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ
เอง
เอ้ลงครับ เด้งเลยครับ สองคนนี้ยังไปอีกอ๋อช่วยรถกันครับแล้วก็ยังจะฝ่าไป ครับ
ไม่เห็นว่าไม่เห็น ผมไม่ได้ถ่าย ผมถ่ายรถไฟ
อ่านซ่อมนะอ่านซ่อม
4132
4132ครับ ครับโหตู้เขียวตู้สุดท้ายครับ อุ้ย อุ้ย ไปแรงเลยครับไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอ้สายสิรินจึงครับ แดดร้อนนะครับ เดี๋ยวตามด้วย725ครับมาเที่ยงกว่า นะครับ ขบวน725ครับ บ่ายโมง6 นาทีครับ หัวเปล่าครับวิ่งมาจากทางปากแพรกครับหาเริ่มลงแล้วครับ
โอ้ยแรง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  ติดเต็มเลย
ครับลงแล้วครับ
อุ้ย
สองฝั่งเอ้า โอ้ยชนไปเลยโอ้โห
เฮ้ยพูดอ่ะ
เอ้ยลงแล้วครับสีฝั่งอันตราย แก๊ปรีบไปไหน เรื่องเลย
เฮ้ยอะซ่อมเมื่อกี้สวย อ๋อถ่ายได้เลยดีมีควันไหมคันนี้มีควันนะ
มาซ่อมครับ4408ครับ ซ่อม4408ครับโอ้ย ทางขึ้นครับ แต่เป็นตัวอย่างแบบแก๊ปเมื่อกี้ครับ วิ่งฝ่าคานจะคิดว่าจะชนคานบีไปแล้วครับ แต่แบบ2:58เลยนะครับ 2:30ครับไปครับ
โอ้จริงก็ชอบเอามือมาบัง
ขบวน2:58ครับ 2:49นะครับ เบรกทันทีเลย ไม่ไปก็ดีแล้วครับผมเก่ง มาซ่อมครับ4132ครับ ผ่านไปแล้วครับไปแล้วครับเฮ้ยไปกันใหญ่นะครับ258ครับน้ำตกธนบุรีครับออกสถานีการ ไปครับ ต่อด้วย259นะครับที่26ออกไปแล้วครับ มาแล้วครับขบวน259นะครับ 4:27นะครับต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกครับ เฮ้ยมาครับ ลงครับสองฝั่งครับ
เต็มเลย ไม่ต้องหา
อุ้ย ลงครบแล้วครับ สี่ฝั่งมาครับ GK นะครับ หน้าเหลืองมาแต่ไกลมาครับ
มาเต็ม
GK นะครับ 4018 นะครับ ครับ เฮ้ย ขึ้นแล้วครับ สี่ฝั่งครับ ไปครับ 290 เดียวตก ขับไป 910 ครับ ตามครับ ไปครับ
ขบวน
910 ครับ 4 โมง 59 นาทีครับ ต้นทางน้ำตกมาทางกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ
ตกกรุงเทพครับ
โอ้ยไปอีก 910 ครับ วันนี้ครับ ฟ้าครึ้มๆ มาเลยครับ มันจะตกเลยครับ ครับ ลงเลยครับ เอ้ย มาครับ ลงครบเลยครับ บริสุรางครับ คันนำ 1119 ครับ คันท้าย 1110 ครับ ผ่านไปแล้วครับ รถไปเพียบ หมดแล้วครับ วันเสาร์ครับ จบแล้วครับ ไปครับ 910 ขบวนสุดท้ายครับ ไปแล้วครับ พรุ่งนี้เลยครับ รอบเช้า 220